สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาที่ตรงนี้นะคะ จะมาให้ดูว่าสวยงามไหม นี่ค่ะ คนมาเดิน แล้วก็มีต้นไม้ ดอกไม้สวยเลยนะคะ ต้นไม้นี่ค่ะ จะค่อยๆถ่ายนะ นี่ค่ะ ก็จะมีดอกไม้สวย น่าจะเป็นเที่ยงวันแล้วนะ เที่ยงวันเดนมาร์กแล้วนะ สวัสดีค่ะทุกๆคน เป็นยังไงบ้างคะ อากาศดีไหม แล้วเมืองไทยล่ะคะ เป็นแบบไหน ดูต้นไม้ เอาดูดอกไม้ ไม่ใช่ต้นไม้ ดูดอกไม้สวยงามมาก เดี๋ยวให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูดอกไม้สวยๆ อันนี้อยู่ใต้ต้นไม้นี่ก่อน ดอกไม้นี่ก่อนนะ ดูดอกไม้นี่สวยไหม เข้ามาในร่มมันก็จะเย็นๆหน่อยนะ นี่คือดอกไม้สวยเลย สวยงาม ช่วงนี้ก็จะมีแต่ดอกไม้นั่นแหละ อยู่อีกตรงนั้นมันก็จะเป็นตึก เดี๋ยวนะค่อยถ่ายให้ดูนะ นี่ค่ะ นี่เลย นี่เลย ทั้งสองอัน สวยเลย Undskyld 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 mig. Er der botanic have den her? Hvad hedder den?
Det er ikke Botanisk Have, det er Kongens Have.
Nå, Kongens Have.
Ja, men det er sådan en staude.
Okay. Tusind tak for det.
Ja, jeg selv er.
Hej. <laughs> นึกว่า Botanic Kongehave ดูเฟิร์นดิ แต่นี่มันเป็นที่เขาปลูกไว้นะคะ ปลูกประดับไว้ในสวน อันนี้เราจะนั่นไม่ได้นะ หมาก็เข้าไม่ได้นะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ ยังไม่มีดอก
Og så, altså det kan du ikke gøre noget ved. De gør det så godt du kan. Og der er nogen af jer, altså,
นี่ค่ะ สวยงาม ดอกไม้ก็กำลังจะขึ้น นี่ค่ะ ดอกไม้สวยงามมาก ก็มีแต่ดอกไม้นี่ค่ะ นักท่องเที่ยวจะมาโอ้ดูยอดสิสวยๆ <laughs> มันดอกมันยังไม่ขึ้นเนาะมีแต่ยอด แล้วแบบยอดใหญ่มาก เนี่ยดอกไม้ที่เราเจออยู่เมื่อวานไอ้นี่เราไม่เจอ นี่ค่ะ สีส้มสวย สีส้มหรือส้มแดง ส้มแดงๆนะ นี่ค่ะ คือจะสวยเลย สองฟากทางเลยนะคะ ไอ้นี่ทางเดียวเนาะ ถ่ายให้ดูแค่ทางเดียว สองฟากทาง นี่ค่ะ ร้านกาแฟจะอยู่ฝั่งด้านนู้น สวยงาม ดูดอกมันสวยมาก ดอก สีม่วง ชอบธรรมชาติดอกไม้ค่ะ มาดูฝั่งด้านนี้ เพราะฝั่งด้านนู้นมีคนนั่ง ดอกไม้ร่วงหมดแล้ว ลมแรงวันนี้ลมแรงอยู่นะคะ ดอกไม้ก็จะร่วง เราเดินไปฝั่งด้านนู้นก่อนค่อยเดินไปตรงนี้ นี่ค่ะ นี่จะแบบ สวยงาม เดี๋ยวค่อยไปนั่งนะคะ เนี่ยทั้งสองฟากทางเลย จะมาฝั่งนี้อีก ฝั่งทางทางด้านนี้ ชื่อดอกไม้เขาก็ จะมีให้ที่ป้ายใหญ่นะ ดูสวยๆไปก่อนนะคะ สวยงาม กำลังขึ้นเลย นี่ก็สวย ดูสีมัน สีแบบสวยงาม เขาก็จะปลูกเป็น เขาเรียกอะไรอะ เป็นชนิดชนิดเข้าหากันเนาะ หมาเดินไม่ได้นะตรงนี้ มีแต่คนเดิน มีแต่คนเดิน ดอกไม้สวย คนก็จะเดินเยอะอยู่ เดี๋ยวไปทางด้านโน้น คนเดิน คนเดินเยอะ มาตรงนี้กัน ลมแรง <laughs> แรงทีเดียวเลย นะคะ เขามานั่ง อ่านหนังสือ โอ้ยไอ้นู่นยิ่งสวยเลยนี่ค่ะ สีม่วง ม่วงนี้ค่ะ สวยมาก นี่ค่ะ เนี่ย นี่ก็ ม่วงเลย ออกมาได้ครึ่งทางละ ให้ดูบรรยากาศต้นไม้สวยงาม จะเขียวแล้วเขาก็จะปลูก คือต้นไม้นี้หลายปีนะ เป็นต้นไม้ใหญ่แล้ว ดูใบมัน ใบมันเขาก็จะตัดขึ้นไปแบบนี้เลย คือแบบสวยงามเลย เขาจะตัด ให้มันเป็น ช่อเป็นทางไป อันนี้เป็นสวนสาธารณะค่ะ คือแบบบริเวณกว้างมาก สวนสาธารณะ คน ก็จะมานั่งพักผ่อนกัน ดอกไม้ผ่านมาแล้วเนาะ อันนี้เป็นเฉพาะต้นไม้ใบไม้เขียวชอุ่ม คนจะมาเยอะมากเลย คนที่เขาหยุดงานนะ บางคนไม่หยุดก็มีนะคะ บางคน มาตอนช่วงเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย ก็มากัน เราจะเดินออกไปแล้วนะคะ ไปดูอีกสวนหนึ่ง เราจะไปดูอีกสวนหนึ่งกัน อยู่อีกฝั่งด้านโน้น โอ้ยบรรยากาศแบบ สวยงาม เขามาจัด birthday party กลางสวนค่ะ โอเคเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปต่อค่ะ